สวัสดีครับผมนายถนัดวิชัยเป็นตัวแทนชาวบ้านครับเมื่อก่อนถนนเส้นนี้มีความลำบากการสัญจรไปมาไม่สะดวกชาวบ้านได้รับอุบัติเหตุทุกปีก็มีนพค23เข้ามาทำให้มาพัฒนาชาวบ้านก็มีความพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งก็อยากจะให้ท่านนำและโครงการแบบนี้มาช่วยเหลือชาวบ้านอีกนะครับเพราะว่าเหลือเป็นจำนวนมากก็ขอขอบพระคุณนะครับหน่วยทหารพัฒนา23เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาดำเนินการในครั้งนี้ถือว่ามาช่วยเหลือชาวบ้านบรรเทาทุกข์ให้ชาวบ้านเป็นอย่างดีนะครับขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหาร23และคณะเป็นอย่างสูงนะครับขอขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคร
ครัับ
บ